ก่อนเลือกคู่ให้ดูตัวเองเสียก่อน ว่าเราคือธรรมดาฝูงนกกา ย่อมอยากจะเกาะพักร่มไม้ใหญ่ เพราะความร่มเย็น หรือดอกไม้ริมทางที่หมู่ภมรมารมาดมดอมความสาวสวยหอม แล้วก็ห่างหายไป หลายคนเข้าใจอะไรในชีวิตผิดๆคิดว่าตนควรเป็นดอกไม้งามริมทางเดิน แต่บางคนก็เข้าใจถูกว่าตนเองคือดอกไม้สวยงามหรือมีความหอมหวาน แต่ไม่มีใครสนใจที่จะเป็นไม้ใหญ่ เพราะต้องอดทน รอคอย ฝึกหัด ขัดเกลา เราจึงล่อมาได้แค่ภมรหมู่แมลง ผีเสื้อ สุดท้ายก็ได้หนอนมาชอนไชชีวิต ต้องรู้จักคิด อย่าคิดเอง อย่ามั่นใจว่าตนเองมีดีในทางที่ผิด สตรีบางท่านมีชายมารุมตอมจีบมาก เพราะเขาอยากได้เครื่องประดับบารมี การเสพสุขทางเพศ หมู่คนหื่นกระหาย บุรุษมีสาวมาชอบ เพราะมีฐานะ มีรูปร่างหน้าตาดี หลงตัวเองหมดตัวเมียหายหน่ายเมื่อเบื่อ แต่จะมีสักกี่คนที่มีความดีนำหน้า ให้คนระลึกถึงนอนเฝ้าฝันอยากได้เป็นพ่อบ้าน พ่อเรือน เป็นแม่ศรีเรือน เป็นศรีภรรยา เป็นบิดามารดาของทายาท หมู่บัณฑิตย่อมเข้าหาบัณฑิตด้วยกัน พาลย่อมสู่พาล คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อคนที่โง่กว่า ประโยคนี้พูดไม่ผิดคิดให้ดี คิดได้อาจใช่บัณฑิต เลือกคู่ให้ดูตัวเราก่อน ถ้าเลือกคู่นอนไม่ต้องเลือกให้นานเสพสังวาสกันแล้วจากเมื่อเบื่อ เป็นของเป็นคนเสมอกันดีกว่า ไม่เอาเปรียบกัน คนหนึ่งมีศีลอีกคนทุศีลพากันทุกข์เปล่าๆผีเน่ากับโรงผุย่อมเข้ากันได้ฉันใด คนชั่วกับคนชั่วก็อยู่กันได้แบบมีความสุขอีกแบบ แบบเน่าๆ ดูคู่ให้ดูเพื่อน ดูพวกดูญาติ สันดานเป็นแบบนั้นทุกคน ไม่งั้นเราเข้ากันไม่ได้ รักคนอื่นต้องเริ่มจากรักตัวเองให้ถูกต้องก่อน ชีวิต วันนี้ถูกต้อง เมื่อวานถูกต้อง พรุ่งนี้ถูกต้อง เมื่อรืนถูกต้อง อนาคตก็จะถูกต้อง ถูกต้องตามครรลอง ถูกต้องตามครองแห่งธรรม ขอบคุณบทความอกาลิโก เผยแพร่ปรัชญาคำคมจาก Facebook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ